สวัสดีครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมา ติดตามนะครับมะฮอกกานีนะเพื่อนๆนี่ผลเขานะ อย่างนี้นะครับ ทั้งฝักออกมาเลยนะครับโอ้นี่ฝักนี่แข็ง เป็นเชื้อเพลิงได้ดีนะครับ นี่ใส่เตาถ่านหุงข้าวสุกนะครับ ทีนี้เขาจะมี หักเลยดีกว่าปุ๊บนี่ครับ พออย่างนี้นะครับเพื่อนๆเขาก็จะมีเม็ดด้านในอย่างนี้นะครับ ที่เป็นฟองฟองน้ำเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่นะครับ เราหักดูเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่จะเป็นฟองน้ำอย่างดีเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ นี่ครับฟองน้ำเม็ดที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ คือเม็ดเนี่ยกลางๆอย่างเงี้ย อันนี้จะเพาะเกิดดีนะครับ ออกมา1เม็ดนะครับ เขาก็จะเบามากครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟองน้ำอย่างดีจะหักดูเลยนะครับ หักเสร็จแป๊บนะฮะขาวๆเล็กๆ นี่คือเม็ดด้านในเขานะครับ แต่ถ้าเราสำหรับเราจะมาเพาะนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็ผมเนี่ยก็หักแค่นี้นะครับ หักแค่ใบปลิวเขานี่ออกไปนะครับ ให้เหลือนี้แล้วก็เสียบลงดินได้เลยนะครับ เสียบไปสักโหไม่ถึงเดือนแล้วครับ นี่เพื่อนๆแตกเต็มเลยครับ นี่คือต้นมะฮอกกานีเพาะง่ายนะครับ ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะแยกปลูกเนาะหลุมละต้น2ต้น3ต้นกระจายไปนะครับ เราก็จะได้มะฮอกกานีนะครับ เป็นไม้ยืนต้นที่มีราคา สูงพอๆกับต้นสักนะครับ ปลูกง่ายง่ายกว่าสักเยอะเลย เป็น alien species นะครับ ต้นกำเนิดเขาอยู่ทาง อเมริกาใต้นะครับ นำเข้ามาในสมัย ถ้าจำไม่ผิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ มาปลูกที่กรุงเทพก่อนทุกวันนี้ก็กระจายทั่วประเทศไทยนะครับ ปลูกที่ไทยก็คุณภาพเนื้อไม้ก็ดีนะด้วยความเป็นพื้นที่ออกจะค่อนข้างแรงนะครับ เนื้อไม้ก็สวยทำเฟอร์นิเจอร์ได้สวยนะครับ นี่ครับ ชวนเพื่อนๆปลูกมะฮอกกานีกันนะครับ ปลูกเพื่อความหลากหลายในพื้นที่เรานะครับเนาะเพื่อประโยชน์เกื้อกูลในอนาคตนะครับ ประโยชน์ฝักนี่เผาถ่านได้สบายเลยนะครับ เอาไปเป็นเชื้อเพลิงเชื้อฟืนได้อย่างดีเลยนะครับ ลูกก็สวยนะครับทรงสวยเนาะ วันนี้นะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับมะฮอกกานีพืชที่ปลูกง่ายครับ แนะนำเพื่อนๆลองทดลองดูนะครับ สวัสดีครับ